สวัสดีครับวันนี้กวีพาทัวร์จะพามาทำขนมครกไข่นกกระทากันนะครับ ต้นอุปกรณ์ที่ทำก็จะมีเตา จาน น้ำมัน แล้วก็ไข่นกกระทาแล้วก็ฝานะครับ แล้วก็ช้อน เพื่อนๆหยดน้ำมันลงไปทีละช่วงเลยนะครับแล้วต้องมีผู้ปัดโคนด้วยนะครับ ทีนี้ก็ก่อนให้น้ำมันทั่วทุกตุ่มนะครับ
อุ๊ย ผิดช่อง ไม่เป็นไร เอาอีก
ไม่มันเลอะ
ไม่เป็นไร เอาอีก
โอ้ ทีเดียวแตกแล้วเหรออะไรมันจะแตกได้ขนาดนี้โอ้ โอ้โห
เละ
อย่าเละ อือหือ
สุกแล้ว นี่เราต้องแกะที่สุกแล้วขึ้นด้วยนะครับ
โอ้ อือ หือ
ปิดอันนี้
เดี๋ยวก่อน โอ้
ใช่อันเอ้ย
โอ้ เอาเฮ้ย
โชคดีไป
โอ้จะสุกหมดแล้วนะ
น่าอร่อย
เอ๊ะ เดี๋ยวอันนี้มันแบบ มันไม่เรียกว่าไข่แล้ว
ทีนี้เราก็มาแคะออกนะครับ
มันดูไม่เหมือนไข่เลยอ่ะอันนี้มันแบบ ไม่เหมือนเลย
อ่ะกวีมาตอกใส่อันนี้แล้ว
อันไหน
นี่ไง
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
มาตอกฝั่งนี้
เมื่อกี้อยากเห็นโก้ พลังมัติคาด ติดที่โอ้โห จะไข่มันไปเลย
ตอกดีๆที่
แต่เละ แค่วิธีทำก็ยากแล้วเนี่ย
สนุกออก
สนุกแต่โดนไฟช็อตนี่ไง โอ้เอ้ย อันนี้คนแปลกดีอ่ะไม่เคยเห็นเลย อันนี้ไม่คน นี่เสร็จแล้วครับ ใส่ป่นปรุงรสกันนะครับ
นี่เป็นผงปาปริก้าเผ็ดๆเลยเพื่อนๆ
ครับ
แล้วดูซิว่าใครจะโดนผงปาปริก้าบ้าง แล้วนี่เป็นซอสแม็กกี้
ซอสแม็กกี้ แม็กกี้แม็กกี้ แม็กกี้แม็กกี้
หนึ่ง แล้วทีนี้ก็คือพริกไทย
พริกไทยตาอะไรอ่ะ
พริกไทยตาอะไรก็ได้
แต่ก่อนนั้นโยมผสมกันนี่นา
นี่เยอะๆเลย
แต่ก่อนต่อไปซอสมะเขือเทศนะครับ
น่าทานมากเลยครับเดี๋ยวเราจะมา challenge กันนะครับว่าใครจะได้ผงปาปริก้า 1 2 3ได้อะไรเอ่ย
ซอสมะเขือเทศ
อร่อย
จะไม่มีใครได้นะครับเนี่ย
ดูที่ใครจะได้ผงปาปริก้า ห้ามแอบดู
ไม่ได้ดู
กวีแอบดูปิด
ดูได้ละ อ่ะเอา
นะ
บอกหนูนะว่าหนูได้อะไรอ่ะเหมือนหนูบอกแม่อ่ะ
ปาปริก้าเลย
อ่ะแล้วไม่ทำปิดตานะ
อร่อยปาปริก้าอร่อยมากเลย เผ็ดไหมเนี่ย เป็นไง
อร่อย กดแชร์กดติดตามและรับ
บอกแล้วว่าปาปริก้าอร่อย
ชมคลิปใหม่ๆของช่องกวีพาทัวร์นะครับสวัสดีครับ